ช่วงนี้เป็นช่วงผสมโดสล็อคนะครับโดสล็อคเป็นสารสกัดเข้มข้นนะครับเพื่อที่ยับยั้งการงอกของเมล็ดข้าวนะครับไม่ให้รากมันงอก โอเค อัตราใช้ก็คือเราใช้เข้มข้นเลยห้าสิบ ห้าสิบซีซีต่อไร่ แต่น้ำนี่สองร้อยลิตรนะครับวันนี้จะใช้ตวงผสมถังนี้สองร้อยลิตรก็คือใช้สิบฝาก็คือห้าร้อย ครึ่งเลยครึ่งขวดนะครับโอเคเชิญนภาผสมเลยครับ ผสมเดี๋ยวคนนะไม้คนมาไหมอ่ามาแล้ว นับฝาเลยนับฝาเลยสิบฝาเลย
สอง สาม
สี่ฝาแล้วครับสี่ละ
สี่
เนี่ยครับ เข้มข้นและเราติดตามกันต่อไปนะครับว่า แปลงนี้ข้าวดีจะลดลงเท่าไหร่นภาก็ ผสมไปเรียบร้อยนะในถังสองลิตรนะครับโดสโดสล็อกเราครับตัวตัวสารสกัดตัวที่เก่งมากในการยับยั้งการงอกของรากรากข้าวนะครับ แต่คราวนี้นภากำลังจะตวงตัวจะสั่งสองร้อยลิตรเนี่ยเอามาใส่ถังเป้ ถังเป้นี่เป็นถังฉีดเป้ฉีดนะครับฉีดพ่นนาข้าว เกษตรกรรู้จักดีเฉพาะพี่น้องชาวนาเป้นึงมียี่สิบห้าลิตร วันนี้ใส่ยี่สิบห้าลิตรโดยผู้หญิงเก่งคนนี้นะนาโสภาฉีดเองครับวันนี้ <laughs> ลงนาเองเลยนะเคยได้แค่สองเพียน
ก็ก่อนหน้านั้นทั้งเขาดีดกินด้วยแรงด้วยอะไรด้วยสารพัดเลย
เจ๊ง
เจ๊ง <laughs> เจ๊ง
นาโสภาเจ๊งเที่ยวนี้พี่น้องครับดูหน้าเขาเขามียิ้มเพราะอะไรได้ข้าวครับกล้องมาส่องรวงนาโสภาอธิบายเดี๋ยวลุงหยิบชอบใจรวงไม่กำลังออกสลัดดอกแล้ว
ก็สลัดดอกแล้วก็ชอบใจ
สลัดดอกเริ่มก้มแล้วนะ
จ้ะออกไว
เริ่ม เริ่มเข้าเนื้อแล้วนะ
จ้ะ
ออกไวด้วย
ออกไวดีเพิ่ง
ออกไวดี
เพิ่งจะได้สองเดือนกว่าๆก็ออก
สองเดือนกว่าๆออกนะโสภาครับลองดูคอรวงที่สุดไหม
ก็สุด
สุดคอรวงนะ
ก็
แล้วใบต้นยังสมบูรณ์อยู่นะเขียวสมบูรณ์มากพี่น้องครับอู่สุดยอด
จ้ะ
เอาละนะโสภาไม่คุยกันอะไรกันเยอะ ชุดตั้งแต่เคลือบข้าวดีดโดสล็อกแล้วก็เจ็ดคุณพลเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยให้คะแนนเท่าไหร่ลุงอ้วนจะต้องถามทุกครั้ง พี่น้องครับถาม
อืมเราก็เราก็ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะ
ตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งแหละครับเพราะอะไรไม่พอใจมากๆอดีตไม่เคยได้อย่างนี้เบี้ยยาหนอนไม่ฉีด
เพราะว่า ว่า
ฉีดน้อยมากบางมาก
ฉีดน้อย
สรุปแล้วครับนสภาย้ำอีกเที่ยวหนึ่ง ให้คะแนนโดสกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกครั้งเดี๋ยววันเก็บเกี่ยวเราจะมาดูแปลงนี้ครับวันเก็บเกี่ยวลุงอ้วนจะมาทำแล้วก็แสดงให้พี่น้องได้ชมกันว่า ประสิทธิภาพของโดสเราทั้งหมดไม่ว่าเป็นข้าวดีดเคลือบหญ้าต่างๆแล้วก็ชุดฉีดทั้งหมดลดปุ๋ยไปครึ่งหนึ่งเพี้ยหน่อยไม่ได้ฉีดตอบโจทย์ก่อนนะโสภาให้คะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรไม่ผิดหวังตัวนี้ครับฝากช่องรายการ YouTube ของลุงอ้วนปราบข้าวดีดด้วยครับกดติดตามด้วยครับตอนนี้นาโสภากับลุงอ้วนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แบกแบบไม่ดมหรอก